แววตาสีขาวอันคมกริบคู่หนึ่งมองผ่านช่องถ้ำอย่างรอบคอบที่นั่นเขาเห็นใครบางคนยืนอยู่บนดาบบินดูราชาภูเขาโกริอัตผู้ล่วงลับจากระยะไกลในสิ่งที่เขาเห็นนั้นทำให้เขาตกใจดวงตาของสิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อหลีลงเมื่อเห็นเขา นั่นคือมนุษย์ สิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อนี้แยกเขี้ยวใส่เขาทันที เขาเป็นใครกันเขามาทำอะไรที่นี่เขามาที่นี่เพื่อล่าพวกมันเหมือนกับคนอื่นหรือไม่หรือเขามาที่นี่เพื่ออย่างอื่นหรือบางทีเขามาที่นี่เพื่อจะสำรวจสิ่งนั้น ดวงตาของสิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อนั้นจ้องมองอย่างเยือกเย็นไม่ว่าเขาจะมีเจตนาอะไรหากเขาเป็นคนที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของมันแล้วก็มันก็จะไม่ยอมถอยออกไปโดยไม่มีการต่อสู้ซึ่งไม่ว่ามันจะอ่อนแอแค่ไหนก็ตาม จากนั้นร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ทราบชื่อนี้ก็ตื่นตัวขึ้นทันทีที่เขาเห็นมนุษย์นั้นขยับตัวจ้องมาที่มันเพื่อเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้กับมนุษย์ที่แข็งแกร่ง แม้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่ทราบชื่อนี้อยู่ในท่าเตรียมสำหรับการต่อสู้แต่เขาก็ไม่ได้กังวลใดๆในขณะที่คนคนนั้นมองไปที่มันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหายไป เมื่อมนุษย์คนนั้นจากไปร่างกายของสิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อก็ผ่อนคลายลงอย่างรวดเร็วขณะที่มันหอบเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า ที่จิตสำนึกทางความคิดของมันบางส่วนนั้นมันอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยตัวเองเล็กน้อยตัวตนอันยิ่งใหญ่ของข้าหายไปไหนมันเป็นแบบนี้ก็เพราะมนุษย์ตัวเล็กๆคนนั้น ข้าผู้ยิ่งใหญ่คนนั้น เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร คนที่มันไม่เคยเห็นนั้นค่อยๆเดินมาขณะที่มันค่อยๆเคลื่อนตัวออกห่างจากที่เขา เพื่อไปหาวัตถุน่าแปลกประหลาดภายในถ้ำมันเป็นผลไม้หน้าตาแปลกๆไม่ทราบชนิดที่วางอยู่ตรงหน้าขณะเขาเลียมัน ผลไม้นั้นไม่ได้เป็นผลไม้ธรรมดาอย่างที่เห็นซึ่งนอกจากลักษณะของมันมันเป็นผลไม้อายุยืนแน่ๆสิ่งที่ทุกๆคนต้องการและตามหามันนอกจากนี้ยังเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันที่สามารถปลดปล่อยมันจากความทุกข์ทรมานได้สิ่งที่มันต้องการนั้นคือการกินมันและรอ 2-3 วันก่อนที่จะฟื้นคืนความแข็งแกร่งได้ แม้ว่าจะไม่สามารถทำให้มันฟื้นตัวได้เต็มที่แต่อย่างน้อยมันก็ยังรักษาชีวิตน้อยๆของมันได้ อย่างไรก็ตามมันไม่สามารถกินได้ในตอนนี้ขอบเขตการฝึกตนของมันตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายมันต้องรวบรวมขอบเขตของตัวเองก่อนจึงจะกินผลไม้ให้อย่างเต็มที่ได้สิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อนั้นหลับตาลงเนื่องจากมนุษย์คนนั้นได้จากไปแล้วในที่สุดมันก็สามารถมีสมาธิในการตรวจสอบขอบเขตของมันได้ มันคาดว่าจะใช้เวลา2 วันในการทำให้มันเสร็จเมื่อถึงตรงนั้นในที่สุดมันก็จะสามารถกินผลไม้นั้นได้และออกจากขุมนรกแห่งนี้ไป สิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อนั้นลืมตาขึ้นเล็กน้อยขณะที่เขามองไปยังสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอันบอบบางข้างๆมันโดยความโศกเศร้าสิ่งมีชีวิตตนนี้หลับไปอย่างรวดเร็วขณะที่มันนอนขดตัวอยู่บนพื้นและร้องครวญครางเบาๆในการนอนหลับของมันสิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อจ้องมองไปที่บาดแผลของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนั้นมันมีบาดแผลใหญ่มากด้านข้างลำตัวสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเช่นนี้บาดแผลแบบนี้เป็นอันตรายต่อชีวิตของมันอย่างแน่นอนสิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อได้พยายามทำสิ่งที่มันสามารถทำได้เพื่อรักษาสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนี้แม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอแต่มันก็บังคับตัวเองให้หาสมุนไพรบางอย่างที่สามารถฟื้นฟูสภาพของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนี้ให้ได้ น่าเศร้าที่ความพยายามของมันนั้นไม่เพียงพอ หากมันยังทำแบบนี้ต่อไปสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนี้อาจจะตายได้ ในขณะที่สิ่งมีชีวิตไม่ทราบชื่อนั้นกำลังดูสภาพของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กด้วยกลิ่นสมุนไพรค่อยๆลอยขึ้นไปในถ้ำจนมันแตะจมูกของอสูรตนหนึ่ง มันมองไปที่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กราวกับว่ามันกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างจากนั้นโดยรูปลักษณ์ที่มุ่งมั่นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ทราบชื่อก็หยิบผลไม้อายุยืนและรีบออกจากถ้ำของมันทันทีความเร็วของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ทราบชื่อนั้นรวดเร็วเป็นอย่างมากมันคงไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วขนาดนี้ในสภาพปกติของมันแต่มันบังคับให้ร่างกายของมันทำเช่นนั้นถึงกระนั้นมันก็รับภาระจากร่างกายมากเกินไปมันสูญเสียการควบคุมและสะดุดล้มลงไปได้รับบาดเจ็บทางร่างกายถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่ลดละความพยายามมันยังคงเคลื่อนที่ไปด้วยความรวดเร็วเต็มที่โดยไม่สนอาการบาดเจ็บทุกวินาทีของมันนั้นมีค่าเสมอไม่มีเวลาให้เสียผลประโยชน์แต่อย่างใดแม้ว่าจะทำให้มันต้องตายแต่มันก็ต้อง หยุนหลิงนั้นเช็ดปากด้วยหลังมือหลังจากดื่มน้ำกายสิทธิ์ที่เขาหยิบมาจากแหวนเก็บของเขาเนื่องจากเขาไม่มีพลังงานทางจิตวิญญาณอยู่รอบตัวร่างกายของเขาจึงไม่สามารถเติมเต็มพลังทางจิตวิญญาณเพื่อใช้ในการใช้ดาบบินได้หากเขาต้องการกู้คืนพลังทางจิตที่เขาสูญเสียไปเขาต้องนำพลังงานทางจิตรอบตัวมาเติมเต็มให้เท่านั้น น้ำกายสิทธิ์นี้สามารถใช้เพื่อทดแทนพลังทางจิตวิญญาณได้มันเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงมีพลังทางจิตวิญญาณที่ปรุงโดยนักเล่นแร่แปรธาตุโดยเฉพาะเมื่อผู้ฝึกตนฟื้นฟูทางจิตของพวกเขาด้วยการดื่ม แม้ว่ายูลิงนั้นจะไม่ได้ใช้พลังงานทางจิตไปมากนักแต่เขาก็ยังคงดื่มน้ำกายสิทธิ์หนึ่งอึกเพราะเขาต้องการอยู่ในสภาพที่พร้อมตลอดเวลา ขณะที่เขานั้นกำลังนำน้ำกายสิทธิ์ที่เหลือนั้นเก็บเข้าไปในแหวนเก็บสัมภาระยูลิงก็ตื่นตัวขณะที่เขารู้สึกว่ามีคนพุ่งตรงมาหาเขาด้วยความเร็วสูงเขาหยิบดาบเล่มยาวออกมาจากแหวนมิติเก็บสัมภาระอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ที่อาจเกิดขึ้นไม่กี่วินาทีต่อมานั้นเองจิ้งจอกสีขาวก็อยู่ตรงหน้าของเขาแล้วหยุนหลิงนั้นหลีตาลงแต่จิ้งจอกที่เขาเห็นนั้นมีเพียงหนังหุ้มกระดูกขนของมันนั้นก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วและขนที่ยังเหลืออยู่ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมจะร่วงโรยทุกเมื่อมันยังมีบาดแผลหลายแห่งในร่างกายของมันโดยบางส่วนนั้นยังคงมีเลือดสดๆไหลออกมาจิ้งจอกตัวนี้ดูน่าสังเวทนาอย่างยิ่งโดยสภาพในตอนนี้ของมันนั้นยุนลิงไม่แปลกใจเลยหากมันต้องตายในตอนนี้เพียงแวบเดียวเขาก็สามารถบอกได้ว่าจิ้งจอกตัวนี้อยู่ในสภาพใกล้ความตายเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น ถึงอย่างนั้นแววตาของจิ้งจอกนั้นก็เต็มไปด้วยพลังของชีวิต ยุนลิงนั้นจ้องมองไปที่ผลไม้หน้าตาแปลกประหลาดที่คาบอยู่บนปากจิ้งจอกตัวนั้นเพียงแค่แวบเดียวเขาก็สามารถนึกได้ทันทีว่ามันคืออะไร ผลไม้อายุยืน ทันใดนั้นจิ้งจอกตัวนั้นก็คาบผลไม้วางไว้ที่พื้นขณะที่มันมองเขาอย่างไม่ละสายตาชายหนึ่งคนและจิ้งจอกหนึ่งตัว และนี่ก็คือช่วงเวลาที่1ใน3อัจฉริยะระดับสูงสุดกับจิ้งจอกในตำนานของโลกพระสุธาได้เจอกันเป็นครั้งแรก